สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังกระทะปูอัดมายองเนสครับสูตรนี้ใครไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้วิธีนาบบนกระทะแทนครับขนมปังสูตรนี้มีความเหนียวนุ่มไส้ปูอัดมายองเนสก็มีรสชาติหวานมันหอมแล้วก็มีเนื้อปูอัดกรุบๆให้เคี้ยวด้วยนะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับเวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นในไมโครเวฟตัวขนมปังก็นุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของขนมปังนะครับเราใช้แป้งขนมปังสามร้อยห้าสิบกรัมนมสดชนิดจืดสองร้อยกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองน้ำตาลทรายแปดสิบกรัมเนยสดชนิดจืดสี่สิบกรัมเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชายีสต์หนึ่งช้อนชาแล้วก็งาดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของไส้ปูอัดมายองเนสนะครับเราใช้ปูอัดสองร้อยกรัมฉีกให้เป็นเส้นฝอยๆแบบนี้นะครับต่อไปเป็นมายองเนสแปดสิบกรัมแล้วก็ซอสมะเขือเทศสามสิบกรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแป้งขนมปังใส่ลงในโถตีตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือ ยีสต์แล้วก็ไข่ไก่ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วเราทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนแป้งไม่ติดโถเลยครับพอแป้งใกล้ได้ที่แล้วเรานำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอเราตีครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ พอเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนๆละห้าสิบกรัมเท่าๆกันครับเสร็จแล้วเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนๆละห้าสิบกรัมเท่าๆกันครับ จากนั้นเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักไว้ก่อนครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราได้แป้งทั้งหมดประมาณสิบสี่ก้อนครับ ระหว่างรอแป้งได้ที่เรามาผสมไส้ปูอัดมายองเนสกันนะครับอย่างแรกเราก็นำมายองเนสเทใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยซอสมะเขือเทศจากนั้นเราก็คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเสร็จแล้วเราก็นำปูอัดที่เราฉีกเป็นฝอยมาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนน้ำซอสมันเคลือบปูอัดจนทั่วแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมไปห่อกับขนมปังได้เลยครับ เรากลับมาดูที่ขนมปังของเรานะครับ หลังจากที่เราพักแป้งครบ ยี่สิบ นาที ตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปกันนะครับ เรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซน ให้ตรงกลางเนี่ยมีความหนากว่าตรงขอบเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตักไส้ปูอัดมายองเนสใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนแกงครับ เสร็จแล้วเราดึงแป้งมาห่อไส้ให้มิด บีบแป้งให้แน่น คลึงให้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นเราก็กดให้แบนลงเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็นำไปวางพักไว้ก่อนครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนครับ โดยให้ตรงกลางเนี่ยมีความหนากว่าตรงขอบเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตักไส้ปูอัดมายองเนสใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนแกง เสร็จแล้วเราก็ดึงแป้งมาคลุมให้มิด บีบแป้งให้แน่นอย่าให้แป้งมันแตกได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆ จัดทรงให้สวยงาม แล้วก็กดให้แบนลงเล็กน้อยครับ แล้วก็นำไปวางเรียงไว้บนถาดเตรียมนำไปนาบบนกระทะได้เลยครับ ก่อนเราจะนำแป้งไปนาบบนกระทะ daddy จะหยอดน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วกระทะ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับกระทะครับ จากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็นำแป้งลงไปนาบบนกระทะได้เลยครับ พอเราใส่แป้งลงไปแล้วเราใช้ไม้พายเนี่ยกดแป้งให้แบนลงให้แนบกับกระทะเลยนะครับ เสร็จแล้ว daddy จะตกแต่งหน้าด้วยงาดำคั่วสักเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายเนี่ยกดงาให้ติดกับแป้งเลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาอบแป้งทิ้งไว้จนแป้งด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ครับ ระหว่างนั้นเราต้องหมั่นมาหมุนแป้งให้โดนความร้อนให้ทั่วๆด้วยนะครับ เพราะว่าไฟของกระทะเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แค่ตรงกลางนะครับ พอเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆทั่วทั้งชิ้นแล้วเราก็กลับด้านได้เลยครับ แล้วก็กดแป้งเนี่ยให้มันแนบกับกระทะให้ติดกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาแล้วก็อบแป้งให้อีกด้านหนึ่งสุกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะต้องใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ใช้เวลาอบสักนิดนึงนะครับ ตัวแป้งจะได้สุกถึงข้างในครับ พอแป้งสุกแล้วก็เป็นสีน้ำตาลสวยงามทั้งสองด้านแบบนี้เราก็ตักออกจากกระทะได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูขนมปังกระทะไส้ปูอัดมายองเนสครับ สูตรนี้แป้งขนมปังเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ ส่วนไส้ปูอัดมายองเนสก็มีรสชาติหวานมันหอม แล้วก็มีเนื้อปูอัดกรุบๆให้เคี้ยวเพลินๆด้วยนะครับแถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ใครไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้นะครับ แล้วทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ เวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นในไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาที ตัวขนมปังก็กลับมาเหนียวนุ่มอร่อยเหมือนเราทำใหม่ๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ